ไม่มีปัญหา เปลี่ยนเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่ากริณย์พลมาอาสารับใช้ ให้แม่เหียได้ไปต่อ ไม่รีรอหยุดชะงักใดใด มาช่วยกันเซฟแม่เหียเอาไว้ โปร่งใสไร้คอรับชัน กริณย์พลไชยาพิบูลย์ มาให้คุณเปลี่ยนพรุ่งนี้ที่ดีกว่า กริณย์พลเบอร์หนึ่งอาสา มากับลุงเพื่อแม่เหีย พร้อมนำทำจริงและเปลี่ยนแปลง พร้อมชี้แจงให้เข้าใจทุกคน เข้าลึกถึงในชุมชน ทั้งตำบลทุกคนสบายใจ สัตย์ซื่อและมือสะอาด ปราศจากคำครหาใดๆกลุ่ม
แต่สำรวจแล้ว ค่าบริษัทสักครั้งอันนี้พี่น้องคงทราบดีว่าเพราะไม่เท่ากันเนาะเราไม่ได้ว่าแต่ ผมเข้าใจว่าถ้าได้บริหารด้านนี้ เราต้องเรียก มีบริษัทผู้เทียบสองสามบริษัทมาเทียบเพื่อเปรียบเทียบกันว่า เราจะเลือกเอาบริษัทใดหนึ่งเราต้องความจริงความถูกต้องมาเทียบกันนะครับ ครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมในหัวข้อนี้ด้วยนะครับขออนุญาตก็เรื่องของสนามบินที่จริงๆแล้วมีการเพิ่มเที่ยวบินเพิ่มเติมสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย คือคือปัญหาของแม่เหียะส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องของความโปร่งใส ที่เราจะเข้ามาแก้ไขปัญหา ฉะนั้นเนี่ยมีเรื่องหลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดการแก้ปัญหาอย่างชัดเจนและไม่มีการคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ยังมีเรื่องของสิ่งที่ยังต้องเอาขึ้นมาบนโต๊ะให้ชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของสนามบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีการทำ
มันจะมีค่าของมันนะครับประมาณสามสิบ ถ้าเลยสามสิบขึ้นไปเนี่ย ทางหน่วยงานต้องมาเยียวยาให้พี่น้องชาวบ้านนะครับแต่ว่าจะเป็น ความเสียหายด้านไหน เราต้องมาทำ สำรวจด้วยกัน ทุกวันนี้นะครับ ที่ผมทราบมาว่าก็มีหน่วยงานอยู่หน่วยงานเรื่องของความหนึ่งนะครับที่มาทำงานตรงนี้ จริงๆแล้วการสำรวจเนี่ยมันต้องมีเรียกว่าคู่เทียบนะครับคู่เทียบหรือว่าต่างๆบริษัทบริษัทเดียวนี้ ทุกปีนะครับแต่เรามีการสำรวจ เขาก็เห็นอยู่ครับก็มาสำรวจจริง บริเวณนี้นะครับมีสิบหมู่บ้าน สนามบินซึ่งสนามบินก็จะอยู่ใน ตำบลสุเทพนะครับ ผมเชื่อได้ว่า ระหว่างช่องทางของการบินจะผ่านจากแม่เหียะนะครับผลกระทบที่น่าสุดคือหมู่ที่ห้าที่ผมเคยทราบมานะครับ ที่หมู่บ้านนิมานรดีแล้วก็กุลพันธ์นะครับที่โดนมากที่สุด แล้วรวมถึงหมู่หนึ่งหมู่สิบนะครับ ก็ ทางวันนี้ก็บ่เห็นมีการเยียวยาอย่างต่างจากของหน่วยงานเนาะซึ่งเคยเห็นว่าประชุมหลายครั้งนะครับเกี่ยวกับการจะเยียวยาให้พี่น้องชาวบ้าน นโยบายต่างๆผมจะให้พี่น้องนั้นได้รับประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะด้าน สาธารณูปโภคสาธารณสุข เศรษฐกิจนะครับ การศึกษาเราต้องมารวมพลังกันช่วยกันนะครับสร้างให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
มีคำถามครับ มีนโยบายจะใดเกี่ยวกับพี่น้องชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสนามบินบ้างครับ
ไว้ใจเชื่อใจผมนะครับลองให้โอกาสในครั้งนี้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ผมขอ ฝากเบอร์หนึ่งเลยครับเบอร์หนึ่งฝากบอกต่อลูกๆหลานๆพี่น้องญาติมิตรทุกคนนะครับ ที่กริณพลได้ทำงานสักครั้งหนึ่งที่โอกาสสักครั้งหนึ่ง ถ้าทำมาได้อย่างใจถ้าทำมาดีสี่ปีเขาเปลี่ยนครับผลัดเปลี่ยนการทำงานสร้างพัฒนาไม่ออกนะครับ ผมมีความตั้งใจมุ่งมั่นไว้ครับโดยเฉพาะการวิ่งงบประมาณสองร้อยกว่าล้านของแม่เหียะ ผมจะบอกมีแน่นอนนะครับเรื่องคอร์รัปชัน ผมจะนำทุกบาททุกสตางค์ เพราะงบประมาณตรงนี้มาจากภาษีของพี่น้องที่มาบำรุงท้องถิ่น ผมตั้งใจไว้นะครับว่าจะทำให้พี่น้องนั้นมีความสุขและมีรอยยิ้มในการพัฒนาบ้านของเราที่เกิดความเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า ผมขอจากความรู้ของชาติเนี่ย คนเราผมว่า คนแตกต่างกัน พี่ผู้หนึ่งน้องที่สอง อาจจะพูดคนละอย่างก็อาจจะพัฒนาด้านจิตใจผมแต่จะพัฒนาด้าน ผลงานนะครับเรื่องพัฒนาต่างๆเนี่ยผมยอมรับว่าผมมีความตั้งใจทำเพื่อพี่น้องครับ ผมเองครับเป็นคน ครับ ครั้งนี้ มีความตั้งใจที่จะมาพัฒนาที่ออกมาครับด้วยความรู้ความสามารถ ครับและประสบการณ์ได้จากเรียนมาครับสาวปีเช่นกันนะครับแต่ผมในการบริหาร ครั้งนี้ก็ขอจะบริหารกับพี่น้องผมได้คลุกคลีชาวบ้านนะครับเรื่องปัญหาต่างๆความต้องการที่น้องต่างๆเหมือนเราการบริการทั่วถึงอย่างมีภาคครับความฝ่าย ผมเองก็จะมาสาขอนะครับขอเชื่อมสมัครตรงนี้นะครับว่า จะทำให้พี่น้องชาวเมืองนั้นเป็นคนที่มีจิตใจ ร่วมกันทำงานแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราจะทำเอง
ของทีมเราทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็พร้อมด้วยนะครับ ที่อยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง ก็ขออนุญาต พี่ๆสื่อมวลชนนะครับให้ท่านว่าที่ กล่าวเรื่องของนโยบายที่อยากทำให้ได้ เชิญครับ แม่เหียะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเมืองแม่เหียะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ยี่สิบ ปี ยังมีนโยบายเดิมๆยังมีวิธีคิดเดิมๆแต่เราต้องการการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเพราะว่าเมืองแม่เหียะมีสถานที่สำคัญตั้งเยอะครับตั้งแต่พระธาตุดอยคำใช่ไหมครับตั้งแต่ไนท์ซาฟารีตั้งแต่พืชสวนโลกครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน เรามีเยอะเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเรายังไม่ได้มีการรวมกันและก็การเปลี่ยนแปลงนายกขึ้นมาเท่านั้นนะครับส่วนที่เรื่องของสทเนี่ยก็จะต้องเป็นในปีหน้า
เวลาการเสียใจหมดเวลาการรอคอยให้ทุกอย่างกองไว้ตรงนั้นได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
กริณพล ไชยาพิบูลย์ มาให้
ครับสิบนิ้วขอกราบคารวะพ่อแม่พี่น้องชุมชนเมืองแม่เหียะที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ ดีใจครับ พี่น้องทั้งสิบหมู่บ้านหมู่หนึ่งถึงหมู่สิบมาให้กำลังใจ ทีมเพื่อแม่เหียะ นะครับเบอร์หนึ่งกริณพลชัย
และเปลี่ยนแปลง แสดงพลังและรวมใจ สร้างแม่เหียะเป็นเมืองที่โปร่งใส เพื่อวันใหม่ของเราทุกคน แม่เหียะพรุ่งนี้ต้องไปต่อ ไม่รีรอเยืองอย่างสับสน เพื่อวันใหม่ของทุกๆคนเลือกกริณพล กริณพลไชยาพิบูลย์ มาให้เปลี่ยน นี้ กริณพลเบอร์หนึ่งอาสา มากับ
ทรงศักดิ์ พรมเอี่ยม ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าว ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน